กำลังตกปลาครับ แพร่ ทีเทียว ไม้แตกครับไม้แตก อ่ะในกระสูต่อไปครับ โดนมาแล้วครับจัดมาแล้วครับ ไหนครับดูหน่อยดูหน่อย เขายังเงียบอยู่ครับ แล้ว บรรยากาศโอ้โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวพาดมึงปลาของเข็ม เดี๋ยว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 
เอามาเป็นเหยื่อเลย
ถ้าเอาเบิ่งปลาของเข็ม
ยอดครับ
โอ้โห
เหยื่อดี มีคุณภาพของแท้เกี่ยวล้างมาเลย
ของแท้ครับ ไม่ไม่ได้กินนะครับ ปล่อยไปเลย
ยอดครับปล่อยครับตัวนี้ ก็ตาย
ตายหรอกพอทั้งนั้น โอ้ทั้งผลก็เอาแล้วครับคือคักตอนแรกอีกล่ะ เรือมาแล้วพุ่นกำลังคือคัก ปลาทูครับ โอ้ว่างไป โอ้ฝนตกเราก็ไม่ยอมครับ หนึ่งจัดมาแล้วครับ ว่าไงว่าไง เพราะเรามีร่มครับ เอ้ยใส่สวยๆครับ เมื่ออากาศครับฝนตกปานไหนกับบ่พากันเมื่อ เอ้ย
เมื่อบ่ได้
เออ ฝนเริ่มหยุดนะครับจะได้เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว สี่โมงแล้วครับ
หามุมแล้ว
สี่โมงกว่าแล้วจะห้าโมงแล้วครับ วันนี้บ่ประสบความสำเร็จครับวันนี้ผม บ่มาเลย
ที่ได้ครับมัน
นี่ผู้เดียวเอาอยู่ผู้เดียวนี่แหละ
ที่น้ำมันยังข้างไง
จบคลิปเพียงเพียงเท่านี้ครับฝนตกมาอีกอะโอ้
ไอ้เหี้ยมันก็บอก
นี่ครับปลารวมทั้งเบิดครับ แต่ว่าส่วนมากจะมีแต่ ฝีมือของเพิ่นนี่ครับ นั่งอยู่ข้างกันกินแต่ของผู้เดียว
น้ำซุปผมใหม่นะครับ
ปลารวมกับประมาณโลนี่ครับสองโลอยู่ประจัก ไปครับไปครับเตรียมตัวกลับ จะหาโมงล่ะ ฝนมาแห้งแล้ว คุณครับ มาแล้วรอบนึงนี่รอบสองครับ
ที่ดึงตายกับบอก
ไปครับเดินทางกลับครับ
เบ้
ใช่ตัวกูดึงหัก